เพราะความเจ้าชู้ของคาสโนวาตัวพ่ออย่างหนุ่มฟลุ๊คเกิกผลเป็นเหตุให้ถูกคาดโทษอย่างหนักจากแฟนสาวอย่างนาตาลีเจรวนนท์กับกรณีนางแบบสุดเซ็กซี่ หลังจากที่ผ่านเรื่องนี้ไปก็ดูว่าทั้งคู่จะสวีทหวานกันมากขึ้น ไม่รู้ว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ไหมอะคะ
ก็ ก็เหมือนเดิมนะคะ <laughs> เหมือนอย่างที่เห็นเห็นกันนะคะก็ไปเรื่อยๆค่ะ
มั่นใจว่าอยากจะแต่งงานกับเรา
<laughs> อันนี้ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็อย่างที่บอกเนาะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เปรยกับเราหรือยังคะ
ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง แต่ว่าก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ว่าใจเย็นๆ
ตัว พี่ลีเหมือนติดอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ๋อเปล่าหรอกค่ะคือเขาอาจจะหมายถึงว่าถึงเวลาด้วยวุฒิภาวะด้วยวัยด้วยเวลาอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ระบุอะไรจริงจังอย่างนั้นค่ะ
ยังไงก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะมีข่าวดีกันเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้สาวนาตาลีขอลันลาแบบนี้ไปก่อนค่ะ